ตำนานพระศิวะมหาเทพตอนที่ 3 สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ที่จะมาเล่าถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อ้างอิงจากศิวะมหาปุราณะ และจะอิงกับหนังศิวะพระมหาเทพนะครับ โดยในคลิปที่ 3 เนี่ยจะเล่าเรื่องของหลังจากที่พระแม่สตีเนี่ยได้วิวากับพระศิวะ พระแม่สตีเนี่ยคือชายาองค์แรกของพระศิวะ พระแม่สตีหลังจากได้วิวากับพระศิวะก็กลับไปยังเขาไกรลาสพร้อมกับสามีนาง พระแม่เนี่ยแม้เคยอยู่สุขสบายในวัง แต่หลังจากที่ได้แต่งงานกับพระศิวะแล้วเนี่ย นางก็ไม่สนใจใครนอกจากติดตามพระศิวะ แม้ว่าคณะของศิวะสาวกเนี่ยจะมีแต่พวกผีเปรตพวกกอบลินนะฮะนางก็ไม่สนใจ พระศิวะตรัสถามพระแม่ว่าเหตุใดเจ้าจึงมาเป็นชายา พระแม่ตอบว่าข้ารู้สึกไม่สมบูรณ์เมื่อหากปราศจากท่าน พระศิวะจึงตอบว่าข้าไม่มีอะไรจะให้เจ้า พระแม่ก็ตอบกลับว่าข้าไม่ขอร้องอะไรนอกจากท่าน พระศิวะจึงกล่าวต่อว่าข้าไม่มีการครอบครองสิ่งใด ข้าไม่มีบิดามารดา เชื้อสายเผ่าพงใดนอกจากเหล่าคณะศิวะสาวกที่ห้อมล้อมข้า ข้านั้นเป็นสยัมภูคือเกิดขึ้นเอง พระแม่จึงกล่าวว่าข้าไม่ต้องการใครนอกจากท่าน ท่านมีสิ่งใดข้าก็มีสิ่งนั้น ด้วยความรักของพระแม่เอาชนะใจของพระศิวะนี่เอง คณะศิวะสาวกพวกเปรตภูตผีและพวกกอบลิน รวมถึงโคนันทิ ก็จากไป ให้ทั้งสองเนี่ยอยู่กัน2 ต่อ 2นะครับ เพื่อไม่ไปเป็นกขคนะฮะ พระศิวะจะเรียกหาศิวะสาวกก็ต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้น และพระแม่สตีก็คอยปรนนิบัติอยู่ข้างๆ โดยนั่งอยู่บนตักของพระศิวะในตำแหน่งพระชายา พระศิวะและพระแม่สตีอยู่บนเขาไกรลาสอย่างมีความสุขนับแต่นั้นมา พระศิวะเนี่ยไปไหนพระแม่ก็จะติดตามลงไปด้วย หากพระศิวะเดินจากไปไม่นานก็จะกลับมาในทันที พระแม่คอยจ้องมองเงาในน้ำ พระศิวะก็โผล่มาด้านหลังดูดเมฆและพระจันทร์เคียงคู่กัน พระศิวะนำดอกบัวดอกไม้มาประดับกายของพระแม่สตีอยู่เสมอ จากนั้นก็ช่วยนางแต่งกาย หลังจากพระนางเนี่ยสรงน้ำเสร็จแล้ว ก็ชโลมพระนางด้วยน้ำมันจันทร์และทาด้วยเครื่องหอม พระศิวะอยู่กับพระแม่สตีเป็นเวลาราวๆ 25 ปีของเทวดา ซึ่งเป็นเวลายาวนานมากในโลกมนุษย์นะฮะ แต่แน่นอนว่าพระศิวะเนี่ยยังไม่เคยร่วมเสพสมกับพระแม่สตีเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะทั้งสองนี้มีชีวิตอยู่ในฐานะโยคีและโยคีนี ครั้งหนึ่งพระแม่ก็เริ่มบ่นถึงความเป็นอยู่ ที่นางต้องผจญกับเสียงฟ้าร้อง ความมืดและเสียงจากซอกผา และเสียงนกคุ่ม พระแม่จึงขอให้พระศิวะช่วยสร้างที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม พระศิวะก็ให้นางเลือกว่าจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะเป็นเขาพระสุเมนที่เทวดาอาศัย เมืองกาสีหรือเขาหิมาลัย หรือจะเป็นที่ไกลลาดใกล้กับปราสาทของท้าวกุเวร พระแม่ก็สามารถไปได้ทั้งนั้น พระแม่สตีจึงเลือกอยู่ที่เขาหิมาลัย พระศิวะก็พาเธอไปที่นั่นและอาศัยอยู่หลายปี อยู่มาวันหนึ่ง นางก็เป็นมนุษย์ปุถุชนนี่แหละครับ จึงเริ่มมีคำถามขึ้นมาว่า พระแม่สตีถามกับพระศิวะว่า จะทำอย่างไรให้สรรพชีวิตหลุดพ้นจากพันธนาการบนโลก และเข้าสู่การหลุดพ้นโมกขธรรม พระศิวะจึงตอบว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงฟังให้ดี ข้าจักสอนถึงทางแห่งการหลุดพ้น ข้านั้นคือพรหมัน อาหังพรหมาอัสมิ ตัวข้าเองคือปรมาตมัน ตัวข้าเองคือความสัตย์จริงแท้ การอุทิศตนต่อข้าหรือองค์พระวิษณุ ผู้เป็นปรมาตมัน คือหนทางหลุดพ้นที่ง่ายที่สุด การอุทิศตนต่อข้าทั้งสองเท่านั้นที่จะทำให้เข้าถึงพรหมันได้อย่างง่ายดาย การอุทิศตนมี9ระดับได้แก่ การได้รับฟังเกียรติภูมิของพระเป็นเจ้า การสรรเสริญพระเจ้า ระลึกถึงพระเป็นเจ้าตลอดเวลา การได้รับใช้พระเป็นเจ้า การยอมจำนนละทิ้งอหังการเพื่อบูชาพระเป็นเจ้า การบูชาพระเป็นเจ้าอย่างจงรักภักดี การสีโรราบต่อพระเป็นเจ้า การอุทิศทุกอย่าง และมีความเมตตากรุณาต่อสรรพชีวิตทั้งมวล ผู้อุทิศพึงระลึกเสมอว่า ไม่ว่าข้าจะมอบสิ่งใดให้ ย่อมเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ผู้ใดกระทำการบูชา9อย่างนี้ได้ จะได้ทุกสิ่งสมปรารถนา ทั้งปัญญา ความรู้ การหลุดพ้น และปัญญาญาณ ญาณหรือการถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น เป็นสิ่งที่เกิดได้โดยยาก โดยเฉพาะในกลียุค สตรีเจ้าจงจำไว้ว่า ข้าและองค์พระวิษณุนั้นเสมอกัน เพียงยอมอุทิศตนสิโรราบต่อข้าและพระวิษณุย่อมได้รับผลเหมือนกัน เมื่อพระศิวะกล่าวจบ พระแม่สตีก็ปีติยิ่ง ที่ได้รับฟังความลับของการหลุดพ้น จากนั้นพระแม่สตีก็ถามคำถามกับองค์มหาเทพเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศีลธรรม จริยธรรม ศาสนา ยันตรา และมันตราศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ บทสนทนาของพระศิวะและพระแม่สตีนี้ ได้แพร่หลายไปในปรัชญาของฮินดูที่กล่าวไว้ในเรื่องโลกุตตรธรรม การหลุดพ้นของมนุษยชาติและในสังสารวัฏ ปรัชญานี้ก็ได้แพร่หลายโดยทั่วไป มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องราวพิเศษที่พบเฉพาะในรามายณะฉบับตุลสีทาส ซึ่งรามายณะฉบับนี้เนี่ยเล่าว่า คราหนึ่งเมื่อพระแม่สตีและพระศิวะ นั่งบนโคนันทิ ในยุคของกัปนั้นเป็นช่วงที่พระวิษณุอวตารมาเป็นพระราม ซึ่งพระรามเนี่ยก็เดินป่าไปกับนางสีดาและพระลักษณ์ เพราะถูกเนรเทศจากกรุงอโยธยาเป็นเวลา 14 ปี เนื่องจากแม่เลี้ยงไกเกยีทวงสัญญาจากท้าวทศรถ และ ให้บุตรของนางคือพระพรตขึ้นครองราชย์แทน และนางสีดาก็ถูกราวัณหรือราพนาสูร หรือเรียกว่าทศกัณฐ์เนี่ย ลักพาไประหว่างที่พระรามตามกวางทองไป พระแม่สตีถามพระศิวะว่า พระองค์บูชาใครเป็นพิเศษหรือไม่ พระศิวะจึงบอกว่า พระองค์นั้นบูชาพระราม พระรามคือบุคคลที่น่าสรรเสริญ และยังเป็นอวตารของพระ นารายณ์ พระรามคือมหาบุรุษที่อวตารลงมาปราบราพนาสูร นำความชอบธรรมและเป็นแบบอย่างอุดมคติของบุรุษทั้งมวลบนโลกมนุษย์ พระแม่สตีจึงสงสัยว่าพระรามนี้เป็นใคร พระศิวะจึงให้พระแม่สตีดูเหตุการณ์ ที่พระรามตามกวางทองและโหยหานางสีดาที่ถูกพญารากษสทศกัณฐ์ลักพาตัวไป พระรามและพระลักษณ์ก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอันมาก พระแม่สตีเห็นสองพี่น้องมีความทุกข์โศกก็สงสัยว่า พระรามเนี่ยเป็นวิษณุอวตารแน่หรือ เหตุใดยังอยู่ในอารมณ์โศกเศร้าแบบมนุษย์อยู่อีก พระแม่สตีจึงคิดจะทดสอบพระราม แต่ระหว่างนั้นพระศิวะได้ห้ามเอาไว้ แต่พระนางเนี่ยก็ไม่ฟังนะครับ แล้วก็แอบนะฮะ ด้วยการที่ว่าพระแม่สตีเนี่ยวาร์ปไปและแปลงร่างเป็นนางสีดา ปรากฏตัวต่อหน้าพระราม เมื่อพระรามเห็นก็คารวะ และรู้ว่านางคือพระแม่สตีนั่นเอง และถามว่าทำไมพระแม่จึงมาในรูปกายนี้ และพระศิวะหลับไปไหนล่ะท่าน พระแม่แห่งจักรวาลท่านมาคนเดียวหรือ พระแม่สตีดีใจและบอกกับพระรามว่า ข้านั้นสงสัยในคำสอนของพระสวามีข้า ข้าจึงมาทดสอบว่าท่านเป็นเทพจริงหรือ ในเมื่อพระศิวะและพระวิษณุก็คือคนเดียวกัน เหตุใดมหาเทพยังบูชาพระรามอีกเล่า พระรามกล่าวว่า พระศิวะนั้นให้พระวิศวกรรมสร้างท้องพระโรงแก่เทวดา ฤาษีและเหล่าเทพทั้งหลาย จากนั้นก็เชิญพระวิษณุมาจากไวกุณตะ และจากนั้นองค์มหาเทพก็สวมมงกุฎให้กับพระวิษณุ พร้อมกับสรรเสริญพระองค์ต่อเหล่าเทพ พระวิษณุนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งให้บูชาเสมอพระมหาเทพ การบูชาพระวิษณุหรือพระศิวะก็ไม่ต่างกัน เพราะทั้งสององค์เนี่ยคือคนคนเดียวกัน และจะได้รับการหลุดพ้นต่อการอุทิศของทั้งสองมหาเทพ แน่นอนว่า พระ พรหมเนี่ยก็ไม่ได้รับการกล่าวถึงอีกตามเคยนะครับ ก็ตกกระป๋องไป เพราะว่า ตำนานนี้เนี่ยคงจะแต่งขึ้นมาเพื่อสามัคคีระหว่าง ไสยวนิกายกับไวษณพนิกายนะฮะ พระแม่สตีดีใจมาก แต่นางกลับรู้สึกแย่ที่สงสัยในคำสอนของพระสวามี เมื่อสตรีกลับมา พระศิวะก็รู้ว่านางเนี่ยแอบเข้าไปทดสอบพระรามทั้งที่ห้ามเอาไว้แล้ว เท่ากับว่านางเคลือบแคลงในคำสอนของพระองค์ พระองค์จึงกล่าวว่า ข้าได้สัญญากับพระวิษณุและเหล่าเทวดาว่า หากวันใดที่เจ้าไม่เชื่อฟังข้า เจ้าจะเสียสิทธิ์การเป็นชายาของข้าทันที พระศิวะจึงไม่อนุญาตให้สตรีนั่งในตำแหน่งพระชายาเคียงข้างอีก ท่ามกลางเสียงตกใจของพระแม่ นางยังคงอยู่ในไกรลาสได้ แต่นางจะไม่ได้รับการอยู่ในฐานะชายาได้อีก ในรามายณะฉบับนี้เนี่ยเข้าใจว่า อยู่ในตุลสีธาตุรามายณะเท่านั้น เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยไทม์ไลน์ก็ดูขัดแย้งกันอยู่กับรามายณะฉบับของวาลมิกีนะครับ เพราะว่าในอวตารของพระรามเนี่ย พระศิวะมีชายาเป็นพระแม่อุมาไปแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยจะมาเป็นสตรีได้อย่างไรนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เกิดคนละไทม์ไลน์คนละจักรวาลกันนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นธรรมดาของวรรณกรรมอินเดียนะครับ ที่ว่าต่างคนต่างแต่งกันไป ก็เนื้อเรื่องก็จะขัดแย้งกันเองนะครับ หลังจากที่พระแม่สตีเสียสิทธิ์การเป็นชายาไปแล้ว มาวันหนึ่ง ท้าวทักษะประชาบดีคิดจะประกอบยัญชยพิธี ในตำแหน่งที่บรรจบกันของแม่น้ำทั้งสามคือ แม่น้ำคงคายามุนาและแม่น้ำสรัสวตี และท้าวทักษะก็เชื้อเชิญเทวดาและเหล่ามหาเทพ และรวมถึงพระศิวะโดยมีพระแม่สตีอยู่ด้วย พระทักษะเกลียดพระศิวะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ในพิธีนั้นพระศิวะไม่แสดงความเคารพต่อตนอีก ท้าวทักษะจึงระเบิดโทสะและต่อว่าด่าพระศิวะว่าเป็นมหาเทพที่ไม่มีมารยาทและอวดดี แถมยังมีกายสกปรก มีบริวารเป็นภูตผี มีกอบลิน ทาด้วยขี้เถ้า มีงูเป็นสังวาลที่คอดูน่าหวาดกลัว และดูไม่มีอารยะเหมือนพวกบาบาเรียน นอกจากนี้ท้าวทักษะก็สาปให้ชื่อของพระศิวะจะไม่สามารถประกอบพิธียัญชยะได้อีก ณ ที่นั้นมีเพียงฤาษีพฤคุเท่านั้นที่ยอมรับ โดยฤาษีพฤคุเนี่ยก็คือหนึ่งในสัปตะฤาษีนะฮะ ซึ่งก็เป็นพ่อของสุกราจารย์ด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงเห็นด้วยกับท้าวทักษะนะฮะ พระศิวะได้แต่นิ่งเงียบและไม่โต้ตอบอะไร แต่ในที่นั้นเนี่ยโคนันทิซึ่งเป็นบริวารของพระศิวะ ก็ระเบิดโทสะขึ้นมา และลุกขึ้นมาต่อว่าท้าวทักษะว่า เจ้ากล้าดีอย่างไรมาสาปองค์มหาเทพเจ้าแห่งจักรวาล สักวันหนึ่งความอหังการของเจ้าจะกลายเป็นขี้เถ้าในทันทีเหมือนราดน้ำมันลงบนกองเพลิง พระทักษะประชาบดียิ่งโกรธจัด สาปให้พระศิวะสาวกเป็นพวกนอกรีต ต้องมีผมเผ้ารุงรังต้องมีขี้เถ้าทาตามตัวพร้อมมีกะโหลกเป็นสร้อยสังวาลและจะถูกขับออกจากพิธีกรรม นันทิยิ่งโกรธนะฮะก็สาปกลับไปว่าจากนี้ไปเนี่ยพราหมณ์ใดที่คิดชั่วเห็นด้วยกับการกระทำของฤาษีพฤคุ และท้าวทักษะประชาบดีมันผู้นั้น จะเป็นผู้จมในกามมีแต่ความโลภโกรธหลงและไม่ต่างจากขอทานต้องรับเงินจากยัญชยพิธีร่ำไป และจะไม่มีแม้แต่บ้าน และต้องไปขอเงินแม้แต่กับกระทั่งวรรณสูตรเพื่อขอปัจจัย และด้วยความโลภของพวกมันจะต้องตายแล้วตกนรกจากนั้นก็จะต้องเกิดมาเป็นรากสด และหัวของเจ้าทักษะจะต้องกลายเป็นหัวแพะในไม่ช้า ทั้งพิธีได้ยินการสาปกันไปสาปกันมาต่างหน้าถอดสีและอื้ออึง มีเพียงพระศิวะที่ยังคงสงบเสงี่ยม และหันมายิ้มให้กับนันทิแล้วบอกว่า ทักษะประชาบดีไม่มีทางสาปข้าได้ ท้าวทักษะนั้นกระทำด้วยความโง่เขลาและจะต้องชดใช้ในผลกรรมที่ได้กระทำลงไป เพราะฉะนั้นนันทิจงสงบลงเถอะ ทำให้นันทิเนี่ยคลายความพิโรธลงครับ พระศิวะและคณะสาวกรวมถึงพระแม่สตีเนี่ยก็จากไป ทิ้งเพียงให้ท้าวทักษะคิดเครียดแค้นและต้องการจะหมิ่นเกียรติของพระศิวะ ท้าวทักษะประชาบดีจึงคิดจะวางแผนประกอบพิธียักนาครั้งใหญ่ ก็เชื้อเชิญเทวดาฤาษีและพระมหาเทพยกเว้นศิวะและพระแม่สตี โดยจัดพิธีที่ คันคละหรือในปัจจุบันเนี่ยคือหริตวระนะครับ ฤาษีทัตถิจีตำหนิพระทักษะว่าพิธีนี้เนี่ยไม่มีทางสำเร็จได้หากขาดสตรีและพระศิวะ อันเป็นพระแม่และบิดาแห่งจักรวาล แต่พระทักษะบอกว่าพิธีนี้เนี่ยมีพระวิษณุและบรมบิดาพรหมเทพ ผู้คงสรรพวิชาความรู้ทั้งพระเวทและอุปนิษัท และยังมีเทวราชอินทราอยู่แล้วไฉนต้องเชิญคนชั้นต่ำแบบพระศิวะมาด้วย ข้าให้ลูกสาวของข้าแต่งงานไปตามคำสั่งของพระพรหมเทพเท่านั้น และในฝั่งเดียวกันนั้นในไกรลาส พระแม่สตีเห็นนางโรหินีกับพระจันทร์ ขึ้นราชรถมาและก็เทียมม้าเตรียมไปพิธี พระแม่สตีจึงถามนางวิชัยว่าจะไปที่ใด ก็ทราบว่าบิดาของตนเนี่ยจัดพิธีบูชายัชยะขึ้น บิดาเชิญบุตรสาวทุกคนยกเว้นนางคนเดียวก็คือพระแม่สตีเนี่ยเป็นภรรยาของพระศิวะ ทำให้ท้าวทักษะไม่เชิญนางคนเดียวนะครับ พระแม่สตีเห็นว่าอย่างน้อยน่าจะเห็นแก่ลูกสาวบ้างนางจึงคิดจะไปยังพิธีนี้ นางก็ไปขออนุญาตจากพระศิวะ แต่พระศิวะได้ห้ามเอาไว้เพราะงานนี้เจ้าไม่ได้รับเชิญไปก็ไม่ควรไปในพิธีที่ไม่ได้รับเชิญ พระศิวะเห็นลางร้ายล่วงหน้าก็พยายามห้ามสตรี แต่พระแม่สตีก็ยืนกรานจะไปให้ได้ พระศิวะรู้ว่าหากนางไปความตายก็จะรอนางอยู่ แต่หากปฏิเสธ นางอาจจะตรอมใจตายได้เช่นกัน จึงยอมให้นางไป พระแม่สตีรวมถึงนันทิไปอย่างพิธีของท้าวทักษะ นันทิรอข้างนอกให้สตรีเข้าไปคนเดียว นางประสูติมารดาของพระแม่สตีออกมาต้อนรับ และดีใจที่นางมา แต่ท้าวทักษะกลับไม่สนใจนางที่เป็นลูกสาวตัวเองแท้ๆนางเห็นเทพทุกองค์ได้ถูกเชิญมาแต่ไม่มีที่นั่งของพระศิวะ พระแม่สตีพิโรธอันมากพระเนตรของนางกลายเป็นสีแดงก่ำดุจก้อนถ่านร้อนและในตาที่สามของนางก็ปรากฏขึ้นมาที่หน้าผาก นางได้กลับสู่ร่างแท้จริงคือพระแม่อธิศักติ เสียงของนางก้องกังวานดุจสายฟ้าพูดกับท้าวทักษะประชาบดีว่า เหตุใดไม่เชิญสวามีของข้า ซึ่งจะทำให้พิธีนี้สมบูรณ์ และมองไปอย่างพระ พรหมพระวิษณุว่าเหตุใดพวกท่านยังนิ่งเงียบอยู่ยังกล้ามาในพิธีที่ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้อีก พระทักษะหาได้กลัวไม่และยังท้าทายถามกลับอีกว่าแล้วใครเชิญให้ท่านมา แถมยังหมิ่นเกียรติของพระศิวะแถมอีกด้วยว่าเป็นพวกไร้มารยาท แต่เมื่อเจ้ามาแล้วเนี่ยก็อยู่ในพิธีนี้ได้ และสามารถให้ของบูชาได้เลย พระอาทิศักติ ก็อยู่ในร่างนางสตรีเนี่ยก็ยิ่งโมโหนะครับและบอกว่า ก็ได้ข้าจะทำตามคำขอของเจ้าทักษะ เมื่อเจ้าผิดสัญญาว่าเมื่อใดที่เจ้าหมิ่นเกียรติข้าในร่างลูกสาวของเจ้าข้าจะออกจากร่างนี้ทันที ข้าเบื่อเต็มทนแล้วที่จะถูกเรียกว่าทักษิยานีซึ่งแปลว่าบุตรีของท้าวทักษะประชาบดี พระศิวะไม่ให้ข้ามาในพิธีนี้แต่ข้าก็ยังมาเพราะข้ารักท่านในฐานะลูกสาว ท่านพ่อแต่เมื่อท่านหมิ่นเกียรติสวามีข้าเช่นนี้ข้าก็จะเอาร่างกายนี้เป็นเครื่องบูชายัญต่อหน้าเจ้า ผู้ใดในที่นี้ที่เห็นด้วยกับการขับไล่พระศิวะ เจ้าจงไปลงนรกให้หมดข้าจะทำลายร่างที่มาจากเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้าณบัดนี้ หลังจากนั้นพระแม่สตีก็กระโดดลงกองไฟ และปราณก็หลุดจากร่างของนาง มีแต่เสียงสาปแช่งทักษะจากศิวะสาวก บางพวกต่างร้องไห้กรีดร้องและพิโรธ ผู้มางานบางพวกรีบเผ่นหนีบางพวกก็รีบฆ่าตัวตายเพราะหวาดกลัวความพิโรธของพระศิวะ เหล่าศิวะสาวก ปรี่เข้ามาหมายจะสังหารทักษะ ฤาษีพฤคุ จึงสร้างสัมภเวสีอันทรงพลัง มาเป็นสมุนนับพัน และต่อต้านศิวะสาวกทำให้ศิวะสาวกไม่สามารถสู้ได้ก็เผ่นกลับมาอย่างเขาไกรลาสเพื่อฟ้องกับพระศิวะว่า พระแม่สตีสิ้นชีพแล้ว จากนั้นก็มีเสียงจากเบื้องบนประกาศมาว่า ทักษะพิธีของเจ้าจะถูกทำลายในไม่ช้า การรวมตัวกันของพระแม่แห่งจักรวาลและองค์มหาเทพต้องพรากจากกันเพราะเจ้าจากนั้นแล้วผู้คนต่างหนีกันหมด เหล่าฤาษีบอกทักษะประชาบดีว่าจงสำเนียกไว้ในการกระทำที่เจ้าได้กระทำต่อองค์มหาเทพเตรียมล้างคอรอความพิโรธของพระศิวะได้เลย ครับนี่ก็เป็นเรื่องราว ที่พระแม่สตีเนี่ยเข้าพิธีนะครับ และในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเล่าถึงความพิโรธของพระศิวะนะครับสวัสดีครับ